วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ดลาโพนี่ <Yeah. S 1> ลาโพอ่านว่าอะไรลาโพนะครับก็ไม่เชิง u n นบ x ็อสักทีเดียวเพราะว่าได้แกะมาบ้างแล้วนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 3นะครับก็เป็นชุดคอมโบนะครับก็จะมีตัวคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วก็เมาส์ตัวนี้นก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะก็แกะมาบ้างละเดี๋ยวผมแกะให้เห็นตัวคีย์บอร์ดในในในตัวแพคเกจกล่องก็จะมีตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มีตัวขิบเอาตัวนี้แล้วก็เมาส์ด้านหลังก็มีบอกสเปคนะครับด้านหลังก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับเมาส์ตัวนี้ที่มีให้มาจะเป็น1000 dpi อไม่ได้หนึ่งพัน dpi นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวคลื่นที่ใช้ส่งก็จะเป็นสองจุดกิกะเฮิร์นะครับเขาบอกว่าได้ถึงลาโพตัวนี้ได้ถึง10เมตเลยทีเดียว10เมตร10เมตรนะครับรับประกัน2ปี แล้วก็ตัวส่ง receiver ีเ e i ร์ r รีเ e i ร์ r ก็จะเป็นตัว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 เล็กตัวนี้นะครับจะซ่อนอยู่ในนี้ซ่อนอยู่ด้านหลังนี่คือตัว receiver นะครับตัวเล็กมากก็พกพาสะดวกตัวนี้ตัวเดียวใช้ ใช้กับทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เลยนะครับคู่กันก็น่าสนใจต่างจากรุ่นอื่นนะครับที่จะเป็นตัวยาวๆหน่อยนะครับอันนี้ที่เห็นก็จะมีตัวนี้ตัวเล็กเล็กเ,ก,เกสุดละนะครับเดี๋ยวลองใส่วันนี้ผมได้แกะแกะทานไปล่ละก็เดี๋ยว เรามาเทสกันว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับก็จะมีปุ่มเปิดที่ด้านหลังนะครับตรงนี้มีปุ่มเปิดตรงนี้ที่ด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวเมาส์ก็จะมี นะครับตรงนี้นะครับก็เดื่อนมีเขียนบอกชัดเจนออนนอครับก็เปิดก็จะขึ้นสีเขียวไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับชัดเจนนะครับสีเขียวนะแต่ตอนนี้ไม่มีไฟบอกนะครับลักษณะคีย์บอร์ดด้านหลังเป็นอลูมิเนียม ครับมาดูแข็งแรงเรามาดูกันก็เดี๋ยวจะต่อนะครับนี่นะครับชุดชุดมาก็จะเป็นตัวน,นี้มาเทียบกับขนาดตัวคีย์บอร์ดตัว full size ข้างบนเป็นเดลนะครับค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวเล็กมากนะครับ เอาเมาส์กับคีย์บอร์ดมาต่อเอาเมาส์กับคีย์บอร์ดรวมก,กันก็เท่าคีย์บอร์ดตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็บางมากนะครับก็ตัวเมาส์นี่ก็ถือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับตัวนี้ครับผมมีนี้ตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือ Logitech ตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับก็ให้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับไม่ไม่ไม ไม่จับจับแล้วไม่เมื่อยนะครับเมื่อวางโอเคเดี๋ยวผมจะคอนเน็กนะครับให้ดูก็ตอนนี้กำลังคอนเน็กนะครับเมื่อคอนเน็กก็จะเนี่ยครับอันนี้ Windows 7ก็จะขึ้นนี้มันก็จะหาตัวไดเวอร์นะครับ หลอสักปป๊บหนึ่งนะครับอ่ะใช้ได้แหละก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวเมาส์ก็ลักษณะหนึ่งถือว่าโอเคอาจจะต้องเอโอ อรอเวลาพิมพ์นะครับเดี๋ยวเล,เล็ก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 มากเล็กมากนะครับกาใช้งานก็ค่อนข้างก็จะเท่าประมาณคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะครับ ลองรับภาษาไทยนะครับทางถ่ายแรงอกนะครับน่าสนใจมากนะครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างข้างบนนะครับตรงคีย์บอร์ดก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับคล้ายๆกับของโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมีปุ่ม กดฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลือกกดพร้อมกันนะครับชัดเจนนะครับอืมสวยนะครับสวยมากก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ลองดูใครสนใจจะซื้อราคาก็โอเคความบางของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ่อนข้างบางมากบางบางพอสมควรเนี่ยะครับบางมากครับบางนะค,ครับประมาณไม่ถึงเซ้นนะครับไม่ถึงเซนก็ถือว่าโอเคส่วนตัวเมาส์ก็ประมาณนี้นะครับข้างๆ ด้านหน้าด้านข้างครับวัสดุก็มีเป็นพลาสติกที่เป็นเหมือนยางครับกระชับดีจะไม่ใช่พลาสติกที่เป็นแบบแข็งๆแบบนี้นะจับได้จะรู้สึกเป็นเคลือบเหมือนเคลือบยางไนวะ้ข้างบนก็จะเป็นเหมือนเคลือบยางนีะครับคีย์บอร์ดก็จะเป็นพลาสติกปกตินะครับก็เสียงค่อนข้างเงียบครับก็บบใครที่ชอบเล็ก พกพาสะดวกนะครับคนที่ใช้น็อตบุ๊กอยู่ก็เครื่องใครร้อนก็ซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ซื้อมาจาก JB นี่หนึ่งพันสองรอยเก้าสิบบาทรอนานมากตัวใหม่นะครับยี่ห้อใหม่อันนี้เป็นนำแผนะครับน่าสนใจโอเคครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันบายบายครับ